สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้องนะครับทักทาย อี พี น้องอ่า อี พี หนึ่งครับผมพาพี่พาน้องเฮาอ่านะครับผมมาเบิงของดีงัวงามครับพี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้าแดดพ่อแอมแซมครับพี่น้องนะครับหลังจากฝ่าฝนตกมา สองสามมื้อติดต่อกันนะครับหลายพื้นที่ก็พ่อมีน้ำพ่อมีความชุ่มชื้นเข้ามาในไร่ในสวนในนาครับพี่น้องนะผู้กำลังหว่านเข่าหยอดเข่ากะเริ่มลงไฮ่ลงนากันแล้วครับพี่น้องมื้อนี้บาวาที่พาพี่พาน้อง เอฟ ซี อ่าผู้รักในการเลี้ยงงัวนะครับอ่าวงการงัวเฮาตอนนี้กำลังกลับมากระเตื้องอีกครั้งครับพี่น้องสิเข้านาให้นาหน้าฝนตกหญ้าหลายครับพี่น้องมื้อนี้มาเอางัวไปเลี้ยงมื้อนี้มาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องที่คอกพี่อนันต์ครับพี่น้องอนันต์ฟาร์มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเดี๋ยวมื้อนี้ทักทายพี่อนันต์จังหน่อยครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ เอามื้อนี้มีจักโตให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งครับพี่อนันต์
มีหาสาวครับแล้วก็มีโคมแม่ลูกโคมหนึ่งครับ
อ่ะนะครับหาแม่สาว
ครับผม
อ่าแล้วก็คู่แม่ลูกด้วยครับพี่น้องลูกตัวเมียสวยๆเทพๆเลยครับพี่น้องนะครับผมเอานะครับเด็ดๆเลยนะครับทั้งเบิดจักโตครับมื้อนี้
เสมอห้าตัวเป็นหกเป็นเจ็ดตัวครับ
อ่าเจ็ดโต
แม่นครับผม
นะครับก่อนไปรับชอ่ารับชมฝากอ่าช่องทางการติดต่ออันนั้นฟาร์มไว้จอยแล้วนะครับผม
ที่ตั้งกับบ้านสงเปือยตำบลเมืองเนียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับผม
ครับผมเบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสามแปด เก้าเก้าเก้าศูนย์ ครับผมแล้วก็ ไอ ดี ไลน์กับ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสามแปด เก้าเก้าเก้าศูนย์ ครับผม
ครับผมเอานะครับมาชมได้นะครับผมปักหมุดมาคอกเพียนั่นรถวิ่งเข้าฮอดฟาร์มเลยครับพี่น้องนะครับอยู่ติดกับบายพาสนะครับผมอ่าคือบายพาสอยู่ระหว่างอ่าเส้นบายพาสแยกกาฬสินธุ์ไปบายพาสแยกไปอุดรนะครับเนาะอยู่กึ่งกลางพอดีมาง่ายๆครับพี่น้องลงเครื่องบินมากกะยังได้เลยนะครับผมอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับมื้อนี้เดี๋ยวเบิ้งสาวตัวแรกก่อนนะครับมื้อนี้ราคาเป็นยังไงครับพี่นั่นมื้อนี้
แม่นครับผม ราคาเบาๆเลยครับมันนี่เบาสุดแล้วครับในคลิป
เอานะครับผมเป็นราคาที่เบาๆเลยพี่น้องช่วงนี้ผู้ใดจับจองอยากได้งัวสาวหน้าที่ท่องคลิปนี้อย่าพลาดชมครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งตัวแรกกันนะครับเอาตัวแรกงัวสาวลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกสาวแดงอลังการครับผมเอ็มเอ
อ่าแดง
หนึ่งหนึ่งสองครับ
อลังการนะครับผมใบหลอดครบ เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องทรงจดเรียบร้อยตีเบอร์อ่านะครับผมเป็นแบรนด์ของเพียนั่นฟาร์มเองนะครับผมเบอร์เจ็ดสิบหกนะครับพี่น้อง เอฟ หนึ่ง อายุกี่เดือนนะครับ
สิบเอ็ดเดือนครับผม
สิบเอ็ดเดือนนะครับลูกสาวแดงอลังการนะครับผมนี่ครับทั้งแดงทั้งโบดครับพี่น้อง
น้ำล่างงามหางพัวครับ
เบิ้งเฟรมนะครับแดงโบดน้ำล่างดีพี่น้องเบิ้ง โอ้ยพี่น้องนี่แหละครับหางสวยๆจังซี่ล่ะพี่น้องแม่บอกแม่พันธุ์ชีดกระชับดีหัวหางงามนะครับ เอาเปิดมาตัวแรกเอาผู้ใดกำลังหาผมว่าตัวนี้สมบูรณ์แบบครบทุกอย่างเลยไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ในเกรดงัวสาว ราคาในครับพี่นั่น
สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สวยๆแบบนี้สามหมื่นเก้าครับพี่น้องนะครับสามหมื่นเก้าพันนะครับแต่กี้อ่าคันซื้อกันหาหมื่นหาแต่กี้กันยังพากันเต้นใส่อยู่พี่น้องนะครับอันนี้สามหมื่นกับอีก
เก้าพันบาทครับ
เก้าพันบาทนะครับผมน่าเก็บเข่าข้อเข่าฟาร์มครับพี่น้องหุ่นแบบนี้เฟรมแบบนี้อยากได้หลายตัวเดี๋ยวเบิ้งจบคลิปเดี๋ยวจังอ่าล่องต่อล่องกับพี่นั่นเบิ้งนะครับตัวแรกผ่านไปส่วนสูงแม่นี่ก็อยู่ราวๆร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดครับประมาณนี้
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดได้นะครับผม เอฟ หนึ่ง นะครับตัวนี้เป็นแบรนด์ของพี่อนันต์ฟาร์มเองนะครับเอาต่อไปตัวที่สอง นะครับหุ่นกับพ่อๆกันนะครับผมร้อยสามสิบเท่าไหร่ครับส่วนสูง
ตัวนี้ร้อยสามสิบเจ็ดครับร้อยสามสิบเจ็ดพอๆกันครับประมาณ
อ่าพอๆกันเนาะ เอาสูงซ้ำกับตัวแรกครับตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง เห็ดเขาด้วยครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวแผลเขาก็รุดออกครับผมนะครับอันนี้ก็คือขุดเขาให้เรียบร้อย เอฟ หนึ่ง เบอร์แปดสิบนะครับตัวแรกเจ็ดสิบเก้าตัวนี้เบอร์แปดสิบลูกสาวของพ่อ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องเบิ้งเล่าลางครับพี่น้องนะครับเบิ้งเล่าลางเล่าลางคือเบิ้งชีตนี่แหละพี่น้องนะครับอ่านี่ครับแต่อีสานเขาเอิ้นเล่านะครับเล่างามๆนี่แหละพี่น้อง
กกหางใหญ่ๆครับ
นี่ครับกกหางใหญ่ๆเส้นหลังตรงดีเบิ้งครับพี่น้อง โคนหางมาดีนะครับหัวหางกับยาวลามขึ้นอย่างตัวแรกนี่ครับขอขาให้เบิ้งพร้อมเล็บดีทุกตัวนะครับเนาะ
แม่นครับผม
เอาตัวที่สองเปิดไว้ที่
อยู่นี่ สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นเก้ายกคูครับพี่น้องนะครับสามหมื่นเก้ายกคูมื้อนี้ผมเบิ่งจากราคาแล้วถือเงินแสนมาจะได้ยังหน่อยๆกับสามตัวเป็นยางต่ำแน่นอนล่ะพี่น้อง นะครับผมอายุก็ถือว่าพอๆกันกับตัวแรกเนาะ
แม่นครับสิบเอ็ดเดือนซ้ำกันครับ
สิบเอ็ดเดือนก็คือจะเข้าปีนึงล่ะพี่น้องอีกเดือนนึงครบขวบปีพอดี นะครับร้อยสามสิบเจ็ดเท่ากันนะครับคู่นี้ตัวแรกลูกแดงอลังการตัวที่สองลูก เค เอฟ สามหนึ่ง เนาะ
ครับผม
เอานะครับผมเอาเบิ้งตัวต่อไปครับพี่น้องมาที่นี่
ตัวที่สาม
ตัวที่สามนี่แหละครับมองสิได้จับใส่กันสามตัวถือเงินแสนมาได้งัวสามตัวพี่น้อง
หน้าผากใหญ่ๆครับ
ตัวนี้ นะอ่านะครับเบิ้งครับหนากว้างเบิ้งเหลี่ยมตัวเรา มาดีครับพี่น้องตัวนี้ลูกสาวของพ่อ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง จักเดือนแล้วครับอายุ
สิบเอ็ดเดือนคือกันครับ
สิบเอ็ดเดือนเท่ากันเนาะ
แม่นครับผม
ส่วนสูงแล้วครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดนะครับเอาบล็อกเดียวกันเด้อพี่น้องมักสามตัวนี่นะครับเบิ้งใส่กันเลยบล็อกเฟรมเดียวกัน นะครับตัวนี้ก็ได้เง่าครับพี่น้องผมเบิ้งนะครับได้เง่า
แข้งขาใหญ่
เอาชีดกระชับดีนะครับกระดูกกระเดี่ยวใหญ่
แม่นครับหัวหางเล่าลึกดีครับตัวนี้ครับ
นี่ครับ มาเบิ้งครับช่วงไล่ช่วงท้ายนี่ใหญ่ดี ตัวนี้เบอร์แปดสิบเอ็ดนะครับ เอฟ หนึ่ง เบอร์แปดสิบเอ็ด ราคาเปิดไว้ที่
สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นเก้าพัน พี่น้องนี่แหละครับหนึ่งแสนบาทได้วัว สามตัวนะครับผมมาต่อรองเอาครับพี่น้องต่อรองเอาบวกค่ารถเล็กน้อยเนาะ
แม่นครับผม
อาจจะบวกค่ารถให้พี่อนันต์จักหน่อยครับพี่น้องนะครับ
ส่งฟรีครับภาคอีสานครับ
อ่าอีสานถึงสูง
แม่นครับผม
เอาอีสานนี่ถึงคอกนี่ฟรีเลยเนาะ
แม่นครับผม
ถึงคอกนี่ให้ฟรีเลยครับพี่น้องนะครับ
พี่พี่พร้อมครับ
เอานะครับต่อไปตัวที่สี่นะครับตัวนี้ขยับความร้อนแรงความใหญ่ขึ้นมาอีกครับพี่น้องเม็ดสีพิกเมนต์แม่นี่ดีนะครับ เลี่ยมโตเส้นหลังดี นะครับนี่ครับให้เบิ้ง ช่วงไหล่นี่ครับ นี่ครับช่วงไหล่มองนี้ไหล่กว้างได้ครับพี่น้องนะครับช่วงไหล่ดีไหล่หนาดีแล้วก็ท้ายนะครับมีความลึกความใหญ่ของมัดกล้ามเนื้อนะครับพี่น้องจุกล้ามเนื้อได้หลายขอขาก็ดี สูงร้อยสามสิบเจ็ดด้วยกันเนาะ
แม่นครับผม
ลูกสาวพอไหนครับ
ตัวนี้ลูกสาวแจ็คพอตครับ
แจ็คพอตร้อยล้านนะครับเอาเบิ้งแจ็คพอตร้อยล้านอ๋อยืนเลี่ยมงามดีครับพี่น้องให้เบิ้งหน้าตัวเพิ่น
ร้อยล้านครับแม่นครับ แม่นครับคือพอเป๊ะครับ
นี่ครับแจ็คพอตร้อยล้านได้พี่น้องอายุเจ็ดเดือนครับ
สิบสองเดือนครับผม
อันนี้หนึ่งขวบปีเนาะ
แม่นครับผม
อ่าขวบปีเอาคู่นี้ก็ได้ครับพี่น้องเบิ้งหุ่นบริต่างกันเลยมักคู่แรกหรือมักคู่สอง เบิ้งคลิปแล้วลองจับใส่กันเบิ้งครับพี่น้องเป็นราคาที่อยู่ในงบประมาณนะครับราคาเปิดไว้ที่
สี่หมื่นสองพันบาทครับ
สี่หมื่นสองพัน นะครับสามตัวแรกนี่สามหมื่นเก้าพันนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
สามหมื่นเก้าพันตัวที่สี่นี่สี่หมื่นสองพันลูกแจ็คพอตร้อยล้าน ตัวนี้งามเลยครับพี่น้องคันสิเอาตัวเดียวผมว่าเอาตัวนี้ก็งามนะครับได้หนาได้ลึกเนาะ
แม่นครับผม
เอานะครับเม็ดสีดี นะครับบวกเงินขึ้นไปอีกนิดหน่อย
แม่นครับผม
บวกเงินไปอีกนิดหน่อยครับพี่น้องต่างกันบ่กี่พัน นะครับเอาวันนี้จะขยับขึ้นมาอีกนะครับไผมักสาวรุ่น อายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
สิบหกเดือนครับ
สิบหกเดือนครับพี่น้องอันนี้สิบหกเดือนอีก สองถึงสาม เดือนพี่น้องจับสัตว์แม่นๆได้ผสม
แม่นครับ
อันนี้ก็ที่ย่นระยะเวลาการได้ผสมขึ้นมาอีก นะครับตัวนี้พี่น้องนะครับ เบิ่งต่างข้อมาอย่างหลายเลยพี่น้องไผมักนอกต่างๆแบบงัวผูนะครับอกใหญ่ๆไหล่กว้างๆล่ำลึกล่ำหนากระดูกกระเดี่ยวดีตัวนี้เป็นลูกผสมบรามันหนอกสวยมากครับพี่น้องหนอกสวยมาก นะครับมาเบิ้งครับ หนาลึกดี อายุสิบ
หกเดือนครับ
สิบหกเดือนนะครับเอาสิบหกเดือนครับพี่น้อง ยาวหนาลึกเนาะพี่นั่นเนาะ
แม่นครับผมตัวนี้
ตัวนี้ถือว่าเด่นยาวหนาลึกเลย
แม่บอกดีเลยครับตัวนี้
ครับ เอฟ หนึ่ง นะพี่น้องเบอร์เจ็ดสิบเก้า เปิดไปเที่ยวไหร่นะครับพี่นั่น
ตัวนี้เปิดไปห้าหมื่นเก้าครับลูกของเจมบอลครับ
ห้าหมื่นเก้าเป็นลูกของเจมบอนทีเคศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับเจมบอนทีเคศูนย์ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
เอฟ หนึ่ง นะครับสูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ มันจะเข้าร้อยห้าสิบแล้วครับประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดสี่แปดเนี่ยครับประมาณนี้
เอานะครับผมอ่าผม
ตีต่ำไหมครับ
เฮาก็ตีร้อยสี่สิบเจ็ดบวกเนาะ
แม่นครับผม
อ่าร้อยสี่สิบเจ็ดบวก นะครับ เบิ้งเพิ่นหนาเพิ่นลึกดีนะพี่น้องเบิ้งเฉียงเชื่องครับนี่ครับจับปลายได้
เชื่องครับตัวนี้เชื่องแห้ง
นะครับโอ้งามทุกตัวพี่น้องหาสาวที่ผ่านมาเลือกบ่ถูกเลยพี่น้องนะครับงบประมาณถึงเอาไปเบิดเลยก็ได้ครับพี่น้องไผตั้งฟาร์มใหม่นะครับผมอยากเริ่มเลี้ยงงัวยกซีสาวนี่ไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ผมการันตีให้เรื่องพันธุกรรมโครงสร้างทุกตัวมาดี นะครับผม หรือใครสนใจนะครับผมอยากจะได้แม่ลูก เดี๋ยวไปเบิ้งแม่ลูกนำกันนะครับสำหรับเกรดงัวสาวแต่ละโตจับคู่ใส่กันนะครับผมก็ถือว่าอยู่ในงบประมาณนะครับอยากได้ สี่โตก็ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวพี่นั่นไล่แม่ลูกมาให้เบิ้งนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ลูกนำกันอ่าครับผมมาเบิ้งคู่แม่ลูกครับบัดที่นี่อ่าลูกสาวพอได้ครับผม
ลูกสาวซูเปอร์เอ็กซ์ครับผม
ลูกสาวซูเปอร์เอ็กครับพี่น้องนะครับจักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
สี่เดือนครับผม
สี่เดือนนะครับแม่เป็นลูกพ่อไหนครับ
แม่เป็นลูกเคหกแปดครับเป็นเอฟหนึ่งครับ
อ่าแม่ลูกหกแปด เอฟ หนึ่ง ครับพี่น้องแม่ลูกหกแปด เอฟ หนึ่ง กับลูกสาวเพิ่นเดี๋ยวจักเดือนแล้วลูกสาวอ่ะ
ลูกสาวสี่เดือนครับผม
เอาแม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง เนาะ
แม่นครับผม
อ่าแม่ เอฟ หนึ่ง ลูก เอฟ สอง นะครับลูกตีเบอร์เรียบร้อย นะครับแม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
ลูกแรกเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
แม่สูงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นลูกแรกครับพี่น้องร้อยสี่สิบเจ็ดลูกแรกนะครับทับไปครับแม่เพิ่นบัดนี้
แม่เพิ่นท่านได้ทับครับ
เอาบ่ทันได้ทับเด้อครับพี่น้องนะครับคู่นี้ก็เป็นคู่แม่ลูกราคาอาจจะโดนใจแน่นอนล่ะพี่น้องสำหรับผู้หางัวแม่ลูกไปเลี้ยงนะครับ
กำลังขึ้นครับ
เอานะครับลูกก็บ่ค่อยอยากอยู่นำแม่ครับพี่น้องโอ้เข้าคอกไปอีกแล้วพุ่น นะครับมาเลี่ยมดีเด้อครับพี่น้องลูกสาวเพิ่น สวยเลี่ยมดี ลูก เค เอฟ หกแปด ครับพี่น้องนะครับ นี่ครับลูกสาว กาลิตเอ่อแม่เป็นหกแปดเนาะ
แม่นครับผม
ลูกเป็นซูเปอร์เอ็กซ์ครับขออภัยครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ แม่ลูกสวยๆเลยเปิดไว้แล้วได้ครับผมแม่ลูกคู่นี้บัดนี้
เปิดไว้ห้าหมื่นเก้าครับ
ห้าหมื่นกับอีกเก้าพันบาทนะครับผมห้าหมื่นกับอีกเก้าพันบาทถือว่าเป็นราคาพอฟังครับพี่น้องในเรทแม่ลูกนะครับนี่ครับเบิ้งลูกสาวเพิ่นอ่ะ เลี่ยมดีแล้วพี่น้องเบิ้งนะครับลูกสาว นี่ครับ บ่ค่อยอยากอยู่น้ำแม่ปานใดพี่น้อง <laughs> ลูกหกแปดนะครับผมห้าหมื่นกับอีก
เก้าพันบาทครับ
เก้าพันบาทครับพี่น้องมักแม่สาวหรือมักแม่ลูกนะครับผมสวยๆเลยพี่น้องแต่ละตัว นะครับงวดสาวเดี๋ยวผมก็เชียร์อยู่ครับพี่น้องเพราะว่าพันธุกรรมเลี่ยมโตมาดีทุกโตนะครับสำหรับผู้สนใจ ราคาที่เหลือนี่พี่น้องมาต่อเอาเป็นราคาห้องไว้ต่อรองได้ทุกตัวนะครับผมว่าไม่ราคาสุดท้ายครับพี่น้องเรื่องการขนส่งภาคอีสานส่งฟรีนะครับไผมาทางขอนแก่นฝากพี่ฝากน้องไว้อีกหนึ่งขอกหนึ่งฟาร์มอันนั้นฟาร์มมาแต่ละพี่บ่มีผิดหวังครับพี่น้องของดีงามจากพี่อนันต์เอาฝากเบอร์สองท่านติดต่ออีกรอบนึงนะครับผม
เบอร์โทรกับศูนย์หกหนึ่งห้าสามแปดเก้าเก้าเก้าศูนย์ครับแล้วก็ไอดีไลน์กับศูนย์หกหนึ่งห้าสามแปดเก้าเก้าเก้าศูนย์ครับผม
ครับผม ครับผม
แล้วก็เฟซบุ๊กกับอนันต์ฟาร์มครับ
อ่าอยากมาชมตัวจริงปักหมุดมาที่ฟาร์มพี่อนันต์บ้านไหนก็ครับ
บ้านสมเปือยตำบลเมืองเนียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับผม
ครับผมหรือพิมพ์อนันต์ฟาร์มขอนแก่นก็เข้ามาได้เลยนะครับเนาะ
แม่นครับผม
จี พี เอส พามาหอดเลยนะครับผมรถทรงแบบ วี ไอ พี แน่นอนนะครับเอาหลายตัวลดราคาให้ได้อีกนะครับการขนส่งก็ถือว่าอ่านะครับผมพี่น้องไว้ใจอุ่นใจได้เลยงัวทุกท่านขนส่งแบบ วี ไอ พี แน่นอนนะครับต่างจังหวัดต่างฝากต่างฟาร์มอ่านะครับผมต่างต่างภาคเนาะ
แม่นครับผม
นะครับต่างภาคครับพี่น้องนะครับผมฟาร์มอยู่ไกลหอดทางโซนกลางเหนือใต้พี่นั่นว่าส่งให้ได้สำหรับผู้อยากจะได้ไป อ่าเพิ่มเติมหรืออยากจะตั้งฟาร์มใหม่ยกไปหลายโตก็แห้งดีนะครับเอาจากลาพี่น้องไปซ้ำนี้ขอบคุณพี่อนันต์นะครับผมของดีวัวงามจากอนันต์ฟาร์มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นฝากพี่ฝากน้องไว้ครับพี่น้องนะครับ อี พี นี้ก็ถือจากลาพี่น้องไปซ้ำนี่เดี๋ยว อี พี ต่อไปมีของใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวมาชมกันนะครับผมจากบ้านไปซ้ำนี้ขอบคุณพี่อนันต์นะครับผมสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ